สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีมาฝากนะคะท่านผู้ชมค่ะจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะท่านผู้ชมวันนี้มีโปรดีๆเหมือนเดิมนะคะ ซื้อ 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ แบบตะกร้าไปรษณีย์ส่งด่วนให้เลยค่ะ แต่ถ้าซื้อ 1-4 ต้นนะคะ ค่าจัดส่ง 50 บาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้มี เป็นรอบจัดส่งนะคะ ถ้าปิดยอดเลยก็คือวันศุกร์นะคะ แต่ถ้าฝากยอดไว้ก็ส่งให้วันเสาร์นะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝ้ายจะมีลงคลิปอีกนะคะเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูที่ ฝั่งนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะเป็นหนุมานประสานกายนะคะ วันนี้มีมาแบ่งนะคะ ตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะคะ จนไปถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะ แล้ววันนี้ฝ้ายก็มีผู้ช่วยนะคะ น้องแกงส้มนะท่านผู้ชมค่ะ แกงส้มช่วยพี่ฝ้ายขายของหน่อยนะ วันนี้นะ โอเคนะคะ <laughs> ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปดูหนุมานประสานกายก่อนนะคะ ไซส์นี้นะคะตะมุตะมิมากเลยท่านผู้ชมนะคะ กระถาง3นะคะ กระถาง3นะคะ ตอนนี้ไปที่3ใบ1หลอดแล้วนะคะ กับ4ใบแล้วท่านผู้ชมค่ะ ไซส์ใหญ่ก็มีนะท่านผู้ชมสวยมากนะคะสำหรับหนุมานประสานกายนะคะ กระถาง3นะคะ กระถางที่1นะคะ อยู่ที่390 บาทนะคะ ต้นนี้3ใบ1หลอดนะคะ กระถางเล็กนะท่านผู้ชม3กระถาง3นะคะ อันนี้นะคะ390 บาทเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม หนุมานประสานกายนะคะสวยๆเลยนะคะ มี2กระถางนะคะสำหรับ390นะ ส่วนกระถางนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นไม้แยกหน่อนะ นี่ค่ะ มีทั้งหมด4ใบนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เอาไปที่550 บาทนะคะ550 บาทเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่เอาไปที่กระถางละ 1,200 บาทนะคะ ต้นโตๆเลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่เลยแหละท่านผู้ชมเอาไปอัพกระถาง8ได้เลย นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวฝ้ายมาให้ดูที่ไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้ายนะคะ ฝั่งนี้ชื่อว่ารัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินฟอร์มนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ กระถางที่1นะคะ เอาไปที่ต้นละ100วันนี้เอาไป120 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ รัศมีเงินกระถางที่1 120 บาท รัศมีเงินกระถางที่2 120 บาทนะคะ แล้วก็อัปสรสวรรค์ท่านผู้ชมค่ะอัปสรสวรรค์กระถางที่1นะคะ อันนี้นะคะฟอร์มมันไม่ใหญ่เท่านี้นะฝ้ายให้ไปที่ 100 บาทนะคะ อับสรสวรรค์100 บาทกระถางที่1อับสรสวรรค์กระถางที่2 100 บาทนะคะสำหรับด้านนี้นะคะพรหมพิมานนะคะ120 บาทกระถางที่1 120 บาทกระถางที่2เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตไปรัวๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อันนี้อสงไขยนะคะฟอร์มนี้อยู่ที่180 บาทนะคะวันนี้มีมา2กระถางนะคะ180 บาทเนาะ อันนี้เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะอันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะกระถางที่1นะคะอันนี้กระถางที่2เนาะ อ่ะเดี๋ยวไฟไล่จากขวาไปซ้ายนะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะคะอันนี้พระโมคคัลลานะนะคะบอนกาบนะคะท่านผู้ชมมีแข้งเนาะ100 บาทนะคะพระโมคคัลลานะนะคะ ต่อมานะคะเขาไม้แก้วนะคะมีแค่กระถางเดียวนะคะชมพูสวยๆเลยนะ อันนี้นะคะ100 บาทนะคะเขาไม้แก้วเนาะ ถัดมาตรงนี้นะคะคือชมพูทวีปนะท่านผู้ชมชมพูทวีปกระถางโตๆเอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ100 บาทนะคะมีอยู่2กระถางท่านผู้ชมคุ้มมากๆนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ9ทับนะท่านผู้ชม9ทับด่างแล้วนะคะมีอยู่2กระถางเอาไปที่กระถางละ150 บาทเนาะ150 บาทนะคะเดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตไปรัวเลยนะท่านผู้ชม อันนี้คือ ทรัพย์เจริญนะคะอันนี้เนี่ยไซส์นี้เอาไปอัพกระถางใกล้ตั้งแม่ได้เลยท่านผู้ชมคะทรัพย์เจริญกระถางนี้เอาไปที่180 บาทนะคะ180 บาท อันนี้มหาราชไซส์ตั้งแม่ท่านผู้ชมมหาราชนะคะเอาไป350 บาทนะคะ อันนี้หลวงพ่อพูนนะคะ250 บาทเนาะ กระบี่นายร้อยนะคะ150 บาทนะไฟไล่ให้รัวๆเลยท่านผู้ชม อันนี้มัคควานรังสรรค์100 บาทต้นโตๆเลยนะคะ100 บาท ต้นโตๆเลยอันนี้พบรักนะคะบอนสีพบรักนะคะสวยมากๆเอาไปที่250 บาทนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ100 บาทนะท่านผู้ชมฟอร์มนี้100 บาทนะคะ เดี๋ยวไปทางด้านนู้นนะคะวันนี้มีชายชนแดงๆมาด้วยท่านผู้ชม อันนี้นะคะเพชรบ้านประทุมนะคะเพชรบ้านประทุมท่านผู้ชมค่ะ เอาไปที่อันนี้ต้นแดงๆเลยนะท่านผู้ชม เอาไปที่220 บาทนะคะ220 บาทนะคะแดงสวยๆเลยเพชรบ้านประทุมนะคะ220 บาทนะคะ มากันที่ชายชนแดงๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชายชนแดงๆแบบนี้นะแต่ว่า ก้านเขาจะสูงนิดนึงนะท่านผู้ชมค่ะเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบ ฟอร์มโตๆนะคะแล้วก็แดงเกือบเต็มใบเลยท่านผู้ชมค่ะ เอาไปที่กระถางละ 180 บาทนะคะ180 บาท180 บาทมี2กระถางนะคะตั้งแม่ได้เลยท่านผู้ชม นี่ค่ะ180 บาทแต่ฟอร์มนั้นนะคะแดงกว่าคนอื่นนิดนึง มีกระถางเดียววันนี้เอาไปที่220 บาทนะคะ220 บาทต้นโตๆเลยนะคะ นางรากสดเทวีค่ะนางรากสดเทวีเอาไปที่180 บาทนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ180 บาทนะ ขุนรัตนาวุฒินะคะมี2กระถางเอ้ยไม่ใช่มี2ต้นนะคะ ใน1กระถางเอาไป150เนาะ อ่ะมาทางนี้กันบ้างท่านผู้ชม อันนี้อสงไขยนะคะแต่ใบเขามีตำหนินิดนึงต้นใหญ่ๆเลยไซส์ตั้งแม่นะคะ เอาไปที่350 บาทนะจ๊ะ อันนี้แววมายุราต้นโตๆเลยค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะ แววมายุรากระถางละ100 บาทนะ อันนี้นางละครนะคะบอลกาบมีแข้งนะท่านผู้ชม100 บาทมีแค่กระถางเดียวนะคะยักษ์ปักหลั่นนะคะไซส์แบบเอาไปอัพกระถางเลย ป้ายแล้วนะคะกัดสีมาแล้วนะคะกระถางละ200 บาทนะ ต้นโตๆเลยท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะคือ องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันเอาไปกระถางละ150 บาทนะท่านผู้ชม ต่อมานะคะกาบแดงนะคะ กาบแดงนะคะเอาไปที่100 บาทนะ อันนี้นะคะพันดาวกัดสีสวยๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆต้นโตๆ100 บาทนะคะ อันนี้เจ้าหญิงนะคะเอาไปที่100 บาทนะ อันนี้คือรักเอยนะคะ รักเอยกัดสีสวยๆแบบนี้ไอ้ป้ายสวยๆด่างสวยๆนะคะ รักเอยเอาไปที่180 บาทท่านผู้ชมค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงคลิปอัพเรื่อยๆนะท่านผู้ชมค่ะโทรมาจองนะคะไลน์มาจองกันก่อนได้นะคะเดี๋ยวคลิปจะอัพลงเรื่อยๆเลยรวมยอดได้ทุกค่าส่งเลยนะคะทุกคลิปเลยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ